ขอความสุขความเจริญจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลาย รายการนี้เป็นรายการใหม่ โดยการได้รับการติดต่อจากนายสถานี ขอให้เข้ามาร่วม ดำเนินกิจการเผยแผ่ธรรมะกัน แม้ทางสถานีจะคิดราคา ค่าทำรายการ แต่ถ้าเรามองเทียบเคียงแล้วก็รู้สึกว่า ราคาไม่แพงนัก ก็เป็นการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน ก็ทราบจากทางสถานีว่า จะเป็นรายการธรรมะที่ต่อเนื่องกันมา ทางสถานีก็ไปติดต่อ เชิญชวนชักชวนอาราธนานิมนต์ แก่ท่านที่ทำงานด้านเผยแผ่พระพุทธศาสนาอยู่แล้ว มาร่วมกัน บรรยายธรรมะ โดยเสนอวิธีการไว้เป็น3วิธีด้วยกัน คืออาจจะมาบรรยายที่สถานี หรืออาจจะพูด ทางโทรศัพท์มา แล้วก็จะเสียงออกทางสถานี หรืออาจจะพูดเป็นเทป ส่งมาให้ทางสถานีเปิด โดยเวลาที่ทางสถานีได้ให้ไว้นั้น ก็ประมาณ30นาที แต่พูดจริงคงตกประมาณ25นาที เพราะว่า ต้องมีรายการนำและรายการปิดแต่ละตอน หัวข้อที่อาตมาตั้งใจจะนำเสนอแด่ท่านผู้ฟังนั้น ก็ได้บอกทางสถานีเอาไว้ว่า ใต้ร่มพระโพธิญาณ คือใช้คำว่าใต้ร่มพระโพธิญาณ เป็นการนำเสนอธรรมะในรูปของ ตามรอยยุคลบาทของพระพุทธเจ้า จะเป็นการย้อนต้นไปไกลมาก เพราะหลักธรรมในทางพระพุทธศาสนานั้นเมื่อนำเสนอเรื่องราวของพระพุทธเจ้า ก็จะมีการพูดระดับที่เราเรียกว่าทูเรนิทานคือเรื่องไกลลิบล้นพ้นประมาณ ก็อาจจะใช้คำว่าอติเตกาเลในอดีตกาลนานมาแล้ว แต่ถามเวลาเท่าไหร่เนี่ยมันก็บอกไม่ได้ เพราะท่านไม่ได้บอกตัวเลขเอาไว้ แล้วก็ อีกช่วงหนึ่งเขาเรียกอวิทูเรนิทานคือเรื่องไม่ไกลเท่าไหร่ แล้วก็สันติเกนิทานก็คือเรื่องสมัยที่เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ เรื่องที่ปรากฏในปัจจุบันสมัยนั้น ถ้าหากว่า ท่านฟังจะตั้งปัญหาถามว่าทำไมจึงใช้หัวข้อตรงนี้ อาตมาเองนั้นทำงานเผยแผ่พระศาสนามาตั้งแต่ ก็เรียกว่าบวชใหม่ๆนะครับ บวชพรรษาแรกประมาณ15 วัน ก็ทาง ครูบาอาจารย์ท่านให้ไปอยู่ในวัดหนึ่ง คือพอดีท่านเจ้าวาดที่วัดนั้นมรณภาพลง ท่านอาจารย์ก็พาไปที่งานศพ ก็ได้คุยสนทนากับญาติโยม ประกอบกับในสมัยเป็นเด็กอาตมาเคยบวชเป็นสามเณรมาก่อน แล้วก็ค่อนข้างมีความรู้ทางศาสนาพอสมควรสำหรับเด็กบ้านนอก เวลาคุยกับญาติโยมก็เข้าอกเข้าใจกันญาติโยมก็เกิดพอใจ ก็ขอตัวจาก พระอาจารย์ว่าขอให้มาอยู่ที่วัดนี้ ซึ่งเป็นวัดที่มาไม่รู้จักใครเลย แต่เมื่อสอบถามก็บอกว่าก็ดี จะถามว่าทำไมจึงมองเห็นว่าเป็นความดีเพราะมีความรู้สึกว่าถ้าเราบวชแล้วอยู่ใกล้ญาติพี่น้องนี่มันวุ่นวายได้แค่ ประเดี๋ยวคนโน้นมาชวนคุยประเดี๋ยวคนนี้มาชวนคุยมีปัญหาอะไรก็นำมาบอกกล่าวแก่เราเราก็ไม่ได้บวชเพื่อไปรับรู้เรื่องเหล่านั้น เราก็ตั้งใจจะศึกษาประพฤติปฏิบัติ ตามภาระหน้าที่ของพระภิกษุ โดยไม่ได้คิดว่าเจองานใหญ่อะไร เพราะเป็นวัดบ้านนอก แต่ว่าเมื่อ เข้าไปอยู่ถึงวัดเนี่ย ปรากฏว่าภายในวัดก็มีพระอื่นอยู่อีกเพียง 2-3 รูปเท่านั้นเองแล้วก็เป็นพระบทใหม่กันทั้งนั้นตกลงว่าพวกเราในบทใหม่หมด ท่านอาจารย์ก็ส่งพระพรรษา3 พรรษาให้ไปอยู่เป็นเพื่อนมันก็อีกแหละก็คือพระใหม่อีก เพียงแต่ว่าเก่ากว่าพวกเราเท่านั้นเอง คนที่อยู่เป็นหลักจริงๆก็คืออาตมา ส่วนพระที่ พรรษา3 หรือ 5ตรงนี้นะไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ ท่านก็ไปไปมามา ในวัดนั้นมีกิจกรรมอย่างหนึ่งก็คือเทศทุกคืน ตลอดไตรมาสคือตลอดพรรษา ญาติโยมจะมาฟังเทศกันมากบ้างน้อยบ้าง ก็ประมาณสัก 40-50 ถึง 60-70 แถวๆนั้นอย่างมาก เดี๋ยวฟังทุกคืน มากลายเป็นปัญหาว่าพระนวกะที่อยู่ด้วยกันนั้นไม่มีใครเทศได้และอาตมาเองก็เทศไม่ได้เหมือนกัน แต่ว่าเป็นคนอ่านหนังสือค่อนข้างคล่อง ก็ขอ อ่านคัมภีร์เทศเนี่ยให้ญาติโยมฟังทุกคืน พอมาถึงวันพระก็มีภาคเช้าแล้วก็ภาคกลางคืน เราก็เอาคัมภีร์โรงพิมพ์อังกุฎเนี่ยเป็นคัมภีร์เทศ ซึ่งว่ากันตามความเป็นจริงแล้วมันค่อนข้างยากสำหรับท้องถิ่นชนบท เพราะท่านที่เรียบเรียงคัมภีร์เทศนั้นส่วนใหญ่จะเป็นพระผู้ใหญ่ที่มีความรู้มากแล้วก็ท่านพูดกับคนที่มีการศึกษาระดับหนึ่ง เราบทใหม่ด้วยเราไปอ่านด้วยเนี่ย บางทีเราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าหมายความว่ายังไง แต่ก็อ่านไปตามตัวอักษรที่ท่านได้เรียบเรียงไว้ พอเทศเสร็จก็จะมีกิจกรรมอย่างหนึ่งคือนั่งสมาธิเจริญกรรมฐาน ก็ใช้กรรมฐานอานาปานสติ ถามว่ามีใครสอนแล้วก็ไม่มีใครสอนก็คืออ่านหนังสือกันให้ฟัง ก็ทำกันตลอดพรรษาซึ่งจะเห็นได้ว่าก็ผ่านคัมภีร์เทศมาเนี่ยประมาณ100 กัน ก็เป็นวัดบ้านนอก ที่ยากจนมากๆ แม้แต่ค่าน้ำมันใส่ตะเกียงก็ยังไม่ค่อยมี แล้วก็อาศัยการเทศนี่แหละก็ช่วยเหลือในกิจกรรมของวัด ก็ทำงานผ่านมาได้ตลอดปี ก็เดินเรื่องมาจนถึงยุคที่เรียกว่าวันสงกรานต์เนี่ยนะครับ มันไม่มีการเทศที่เกี่ยวกับวันสงกรานต์ เราเลยไม่รู้จะทำยังไง ก็ในที่สุดก็ตัดสินใจอาศัยคติแบบทางภาคใต้ คือเขาเรียกวัน13ค่ำว่าวันส่งเจ้าเมืองเก่า วัน14ค่ำนั้นเป็นวันเนาหรือวันว่าง ไม่ใช่วัน13ค่ำคือวันที่13นะฮะเป็นวัน ส่งเจ้าเมืองเก่า วันที่14เมษาก็เป็นวันว่างหรือวันเนาที่ภาษาราชการเรียกว่าวันเนา คือวันพัก แล้วก็วันที่15เมษายนนั้นเป็นวันเถลิงศก เรียกภาษาชาวบ้านวันรับเจ้าเมืองใหม่ เราก็คิดธรรมะ จากที่ได้เรียนมาเนี่ยว่าไอ้เจ้าเมืองเก่าก็คือความไม่ดีทั้งหลาย เจ้าเมืองใหม่ก็คือความดีทั้งหลาย มาก็เริ่มเทศ เป็นการเทศกุศลกรรมบทกับอกุศลกรรมบทกุศลกรรมบท10เป็นเจ้าเมืองเก่า อกุศลกรรมบท10นะเป็นเจ้าเมืองเก่า คือบรรดาพฤติกรรมเลวร้ายทั้งหลายทั้งที่เป็นการกระทำการพูดแล้วก็ความคิดที่ไม่ดีไม่ดีนะฮะ อกุศลก็คือโง่คือไม่ฉลาด ทำลงไปก็โง่พูดออกไปก็โง่คิดไปก็โง่ เพราะฉะนั้นเจ้าเมืองเก่าตัวใหญ่จริงๆคือความโง่คือความไม่รู้ แล้วก็แสดงไป แล้วก็เสร็จแล้วก็พูดถึงรับเจ้าเมืองใหม่ เพราะว่ารับเจ้าเมืองใหม่ต้องเทศอีกนะ มันก็เลยเทศสองกัน เป็นการเทศรับเจ้าเมืองใหม่ ก็เรื่องกุศลกบฏ10ประการ กุศลก็คือฉลาด หมายความว่าใครทำอย่างนั้นก็ฉลาดใครพูดอย่างนั้นก็ฉลาดใครคิดอย่างนั้นก็ฉลาด ก็เป็นหลักการสำคัญในโลก โดยพื้นฐานธรรมะกลุ่มนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านเรียกว่ามนุษยธรรม คือธรรมะที่ทำคนให้เป็นมนุษย์ เรามองเห็นว่ามีทั้ง4ข้อก็ค่อนข้างน่ากลัว แต่ว่าจริงๆโดยพื้นฐานทางความคิดเนี่ยความเห็นเนี่ยเราก็เห็นชอบอย่างเดียวคือหมายความว่าถ้าเรามีความเห็นเป็นสมาธิฐิแล้วอย่างอื่นมันก็ไปเองโดยอัตโนมัติ นั่นก็คือการงดเว้นจากการ ฆ่าสัตว์งดเว้นจากการถือสิ่งของที่เจ้าของก็ไม่ได้ให้งดเว้นจากการ ประพฤติผิดในทางประเวณี ในข้อนี้บางครั้งเนี่ย จะแสดงในรูปของการ งดเว้นจากการมีเพศสัมพันธ์ ก็ขึ้นอยู่กับเวลานั้นทรงแสดงแก่ใคร ถ้าแสดงแก่นักบวชก็ทรงเปลี่ยนในข้อที่3เป็นอภรัม แต่ถ้าแสดงแก่ชาวบ้านก็ทรงใช้ข้อที่3เป็นกาเม ต่อไปก็เป็นเรื่องวจีสุจริต เป็นการพูดระดับงดเว้นเราจะเห็นว่าเป็นการพูดระดับศีล คืองดเว้นจากการพูดเท็จงดเว้นจากการพูดส่อเสียดงดเว้นจากการพูดคำหยาบงดเว้นจากการพูดเพ้อเจ้อเหลวไหล แต่ถามว่าทำไมคนจึง ต้องงดเว้นได้ล่ะ เพราะว่าใจเขาต้องไม่โลภอยากได้ของของคนอื่น แต่เขาจะต้องไม่อาฆาตพยาบาทมุ่งปองร้ายบุคคลอื่น และตัวการหลักจริงๆนะฮะ คือมีความเห็นชอบตามทำนองครองธรรม เพราะคนเราเมื่อจับตัวทำนองครองธรรมได้ อย่างอื่นมันก็เดินไปบนกระแสของกุศลธรรมได้ เมื่อก่อนก็ไม่นึกว่าจะเทศได้นะฮะ พอตอนนั้นถ้านับว่าบวชมาเท่าไหร่ก็ประมาณสัก 6-7 เดือน ก็นึกว่า คงจะแย่เหมือนกัน แต่ว่าเห็นว่าธรรมะเขามีตั้ง10ข้อถ้าเราพูดได้ข้อละ2นาที ก็หมายความ20นาที แต่เราพูดได้ข้อละ3นาทีก็เฉลี่ยแล้วก็30นาทีก็ไหวนะฮะ แต่ปรากฏว่าพูดได้ ไปค่อนข้างนานด้วย มันก็ก่อให้เกิดความมั่นใจขึ้นมา และจากบัดนั้นจนถึงบัดนี้ ก็ทำงานเผยแผ่มาโดยลำดับ และตอนอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยที่จริงก็เคยทดลองทำงานหลายๆแนว ตามโครงสร้างของการ บริหารพระศาสนาตามพระราชบัญญัติคณะสงฆ์พ.ศ. 2484 เนี่ย ท่านแบ่งงานคณะสงฆ์ออกเป็น4งานหลัก งานปกครองงานศึกษางานเผยแผ่งานสาธารณูปการเกี่ยวกับการก่อสร้าง ตลอดระยะเวลาที่อยู่ต่างจังหวัด ก็ประมาณ6พรรษา เราก็ทดลองทำทุกงาน การสอนหนังสือก็ทำหน้าที่สอน ทั้งนักธรรมและบาลี ทั้งธรรมศึกษาด้วย บางทีสอนหนักวันถึง7ชั้นเลย เพราะการสอนก็ทำให้เราคิดเราศึกษาเราค้นคว้าอะไรเพิ่มเติมมากยิ่งขึ้น การเทศเทศเดี่ยวเทศคู่เทศ หลายหลายธรรมะจนถึง7ธรรมะก็เคยเทศ เป็นยุคสมัยก่อน25ศตวรรษ เราจะเห็นว่าสังคมยุคนั้นจะสนใจเรื่องธรรมะกันมาก ทำให้อาตมาซึ่งบวชเป็นพระหนุ่มๆพรรษา2พรรษา1พรรษา2แต่นั้นเอง แล้วก็ต้องเทศเดินโรงไปในทั่วทั้งจังหวัด ไม่ถึงกับทุกอำเภอแล้วฮะแต่ว่า ก็ไปเสียหลายอำเภอ แล้วก็ก้าวหน้าไปจนถึง รัชการเจ้าวาด รัชการเจ้าคณะอำเภอ แล้วก็ทดลองทำงานก่อสร้างดู ก็มองเห็นว่าการบริหารบุคคลคือเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าคณะต่างๆเนี่ยกรอบงานมันแคบแล้วก็เป็นภาระที่ค่อนข้างหนักวุ่นวายจิตใจเราไม่ค่อยสงบ เราก็สูญเสียเวลาในการศึกษาค้นคว้าธรรมะในทางศาสนา งานก่อสร้างเราเห็นว่ารบกวนชาวบ้านจัง มันรู้สึกค่อนข้างรำคาญในงานเหล่านี้นะฮะแม้แต่ว่าเราเทศบางทีเนี่ย คือเนื่องจากวัดที่อาตมาอยู่วัดแรกนะฮะมันอยู่ริมถนน มันมีฎีกาเข้ามาเรื่อยๆทุกวัน แล้วก็ได้ยินเสียงเรียอะไรก้องแก้งก้องแก้งก้องแก้งตลอด แล้วก็อึดอัด ว่าทำไมจะต้องเรียอะไรกันมากมายอย่างนั้นไม่รู้ ทำยังไงให้เราทำงานรู้สึกภูมิใจว่าเราได้ให้แทนที่เราจะได้รับ เลยก็มามุ่งเน้นทางการศึกษา กับการเผยแผ่ แต่ตอนอยู่ต่างจังหวัดมันก็เป็นแค่นักธรรมชั้นเอก กับปริญญา3ประโยค คือเทศไปเทศมาเทศมากไปหน่อยมีแต่คนชมยกย่องเราก็สยองเหมือนกัน ว่าเอ๊ะที่เราเทศมันถูกหรือเปล่า คือแต่มาบางข้อเราก็บางข้อเราเกิดไม่แน่ใจนะ ว่าที่เราพูดไปมันถูกหรือเปล่า เอกสารตำรับตำราในการสอบถามเทียบเคียงหรือผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราจะสอบถามได้เนี่ยมันหายากมาก ดูแล้วมันขาดแคลนไปหมด เพราะเมื่อต้องการทำเนี่ย เราต้องทำให้ถูกต้อง เพราะการสืบสานอายุพระศาสนานั้นถ้าหากว่าเราสอนพลาดเราคิดพลาดอย่างเดียวเนี่ยมันพลาดไปหมดเลย แล้วเราเองก็เป็นบาปด้วย เพราะการบวชเป็นพระตัวการสำคัญเนี่ยคือต้องภักดี ต้องซื่อสัตย์ต่อพระรัตนตรัย แต่ว่าการที่จะเกิดความถูกต้องนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย มันต้องทุ่มเทชีวิตลงไปเพื่อศึกษาค้นคว้าเลย ก็ในที่สุดก็เข้าศึกษา เข้ามาอยู่วัดบวรเพื่อศึกษาโดยเฉพาะ แล้วก็ตั้งใจเอาไว้ว่า เมื่อจบการศึกษาแล้ว ก็จะออกไปทำงาน ในการสอนกับการเผยแผ่ที่ต่างจังหวัด แต่ไปถึงจุดหนึ่ง ก็ไปจบทางด้านปริญญาโทมาจากต่างประเทศ ในด้านพระพุทธศาสนานี่แหละ ก็หลวงปู่คนที่ รูปที่มอบเอามาฝากไว้ในวัดบวร ท่านตามมาบอกถึงที่วัด บอกคุณไม่ต้องกลับเมืองนครแล้ว ให้อยู่กรุงเทพนี่แหละขันในกรุงเทพได้แล้วท่านพูดสำนวน ไก่ชนหน่อย พูดมาขันได้แล้วจะอยู่กรุงเทพนี่แหละ เพราะก็เลย ดำเนินงานในด้านนี้มาโดยลำดับ แล้วก็เริ่มฝึกออกวิทยุอะไรต่ออะไรกันมาเรื่อยๆ ก็เรียกว่าเริ่มที่ ทำงานลุยมาเนี่ยจริงๆก็ตั้งแต่04คือเข้ามาอยู่04มันก็ไปศึกษาภาคฝึกภาคสนาม อบรมนักโทษที่ลาดยาวที่บางขวางที่เมืองนนท์ แถว อย่างไปไกลก็แถวธัญบุรีเราก็อยู่กับนักโทษมาหลายปี มันทำให้รักงานตรงนี้ เพราะเมื่อทางสถานีติดต่อไปเนี่ย เดิมทีเดียวอาตมาก็มีความคิดนะฮะว่า ถ้าเราจะออกอากาศ แล้วเราก็ต้องเช่าสถานีด้วยเนี่ยเราคงทำไม่ได้เพราะเราหาสตางค์ไม่เป็นนะ แต่ในที่สุดพอถึงจุดหนึ่งเนี่ยมันมีความจำเป็นเพราะว่าสถานีก็ต้องมีค่าใช้จ่าย ก็เลยเวลานี้ก็มีรายการออกวิทยุออกโทรทัศน์ โทรทัศน์นั้นก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในการดำเนินงาน ทางสถานีโทรทัศน์ ช่อง 9 อสมทเขาถวายให้แก่พระพุทธศาสนา อาตมาก็รับมาดำเนินการ5 วัน วันจันทร์วันอังคารวันพุธแล้วก็วันเสาร์ เวลาค่อนข้างไม่ค่อยสวยเท่าไหร่คือที่ 5:30 แต่ก็มองเห็นว่า เป็นรายการที่เราสามารถดำเนินงานได้แล้วถ้าไปต่างจังหวัดนี่เจอคนรู้จักเยอะ ก็มาบอกว่าฟังท่านเจ้าคุณทุกเช้า อันนี้ก็ทำมา 5-6 ปีรู้สึกจะปีที่ 6 แล้ว มันเกิดมีปัญหาเรื่องค่าใช้จ่ายก็บอกกล่าวญาติโยม ให้ทราบ ว่าใครจะช่วยบ้าง เพราะถ้าหากว่าไม่มีคนช่วยเราก็ขาดใจแล้วมันไม่มีทางไป ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าเชื่อนะฮะว่าญาติโยมส่งเงินมาให้ตอนนี้บอกให้หยุดก่อนเนี่ยไม่ยอมหยุดเลย บอกให้หยุดตั้งหลายเดือนแล้วนะฮะ พอเราได้เงินก็ประมาณล้านกว่าบาทเราคิดว่า1 ปีเราทำได้แล้ว ถ้าเกิดมีปัญหาต่อไปค่อยบอกกันใหม่แต่ญาติโยมยังทยอยส่งกันมา แล้วก็แสดงให้เห็นถึงว่า ชาวพุทธเราที่เป็นพลังเงียบ แล้วก็พร้อมจะส่งเสริมสนับสนุนคืออาตมาไม่ได้พูดเองนะให้พิธีกรเขาพูดคือเราก็ไม่อยากจะพูดเอง แต่ในสุดโยมก็ทยอยส่งกันมา ก็แล้วแต่10 บาท20 บาทบางคนให้มาเป็นหมื่นๆนะฮะ บางคนก็ภาวนาประจำก็ทำให้หวังว่ารายการโทรทัศน์เนี่ยถ้าหากว่า ทางสถานีก็ไม่เรียกเวลาคืนเนี่ยเราคงทำได้ต่อเนื่อง รายการทางสถานีวิทยุเวลานี้อาตมาก็ทำอยู่ 3-4 สถานี สถานีวิทยุอส เป็นการสนองงานสมเด็จย่านี่ทำมานานมากกว่าเพื่อน แล้วก็ทำต่อกันมาจนถึงปัจจุบันมีรายการตอบปัญหาแล้วก็บรรยายธรรมะ ท่านเรียกว่าหัวข้อรายการศาสนากับตอบปัญหาธรรมะ แล้วก็รปกลางก็ให้เวลาวันจันทร์อังคาร ไม่ใช่วัน อาทิตย์วันจันทร์วันพฤหัสแล้วก็วันเสาร์ สัปดาห์ละ4 วัน แล้วก็ต่อมาก็สถานีวิทยุรด.ก็ให้วันจันทร์อังคารพุธ ก็เป็นรายการตอนกลางคืน ต่อมาก็ พลสอง พลสองก็ไปติดต่อไปก็ให้เช่าเวลานั่นแหละ แต่เฉพาะ วันเสาร์วันอาทิตย์ วันเมื่อทางสถานีวิทยุพลหนึ่งติดต่อไป แล้วบอกจะให้เวลาช่วง ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่ม ก็เลยก็ต่อกันพอดีก็หมายความว่า ตอนทุ่มครึ่งถึง 2 ทุ่มเนี่ยในวันเสาร์วันอาทิตย์เราก็พูดที่ม.พลสอง แล้วก็ สองทุ่มครึ่ง ก็มาพูดสถานีแห่งนี้ แต่พอ 3 ทุ่มก็ไปออกที่รด.แล้วก็ต่อกันไปดี ก็โดยไม่ได้คาดหวังอะไรเท่าไหร่หรอกเพราะว่า ปฏิกิริยาที่สะท้อนกลับทางวิทยุเนี่ย มีน้อย คือจากการสังเกตอาตมาออกสถานีแม้แต่โทรทัศน์เองก็เถอะ คือโทรทัศน์ถ้าเราออกในเวลาที่มันเหมาะสมคือหมายความว่าคนตื่นกันแล้วเนี่ย ปฏิกิริยาสะท้อนกลับจะมาเร็ว บวกลบก็แล้วแต่ใครจะคิดนะฮะ แต่ว่า มันมีความตั้งใจอย่างหนึ่งคือจากการมองเห็นสภาพความรู้สึก ของพุทธศาสนิกชนเราเนี่ย ที่เรามาประรบกันเวลานานนะฮะว่ามันเกิดวิกฤตศรัทธา กับวิกฤตทางปัญญา แล้วก็มีเหตุการณ์ในลักษณะผีซ้ำด้ำพลอย มาเพิ่มเติมให้แก่พระศาสนาอยู่บ่อยๆ ก็ทำให้คิดว่า ถ้าเราจะมานับหนึ่งกันที่ใต้ร่มพระโพธิญาณ คือมาทำความรู้จักกับพระพุทธเจ้าของเราซึ่งมันแตกต่างกับศาสนาอื่น แล้วก็มีความต่อเนื่องคือเราเรียนธรรมะจากบุคลิกภาพของพระพุทธเจ้า ตั้งแต่สมัยเป็นพระโพธิสัตว์ แล้วก็นำความไปเรื่อยๆต่อไปเรื่อยๆแล้วก็แวะเข้าไปสู่ธรรมะด้านนั้นด้านนี้ได้ตลอดระยะเวลาแต่หมายความมาเอาพุทธประวัตินี่เป็นเมน แต่ไม่ได้เรียนเฉพาะช่วงต้นๆนะฮะคือจะย้อนไปสู่อดีตดังที่กล่าวแล้ว เพราะฉะนั้นจึงนำเสนอในหัวข้อว่าใต้ร่มพระโพธิญาณ ตามปกติก็คงจะต้องใช้รายการอัดเทปมาเป็นประการสำคัญ และบางโอกาสถ้าหากว่ามีเรื่องพิเศษพิเศษเกิดขึ้นปรากฏเป็นข่าวเป็นคราว ก็จะประสานงานกับทางสถานีก็ออกสด ถ้าออกสดก็หมายความว่าจะเป็นเรื่องอื่นนอกจากเรื่องใต้ร่มพระโพธิญาณแต่ก็คงอยู่ในกรอบของใต้ร่มพระโพธิญาณนั่นเอง ต้องฟังทั้งหลาย รายการใต้ร่มพระโพธิญาณในวันนี้เป็นการแนะนำตัว เพื่อให้ท่านผู้ฟังทั้งหลายซึ่ง อาจจะไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อน แล้วก็ไม่รู้จักกันมาก็ได้รู้จักเอาไว้ อาตมาพระเทพดิลก วงเล็บก็ระแบบ ฐิตญาโณสำนักวัดบวรนิเวศวิหาร เป็นการทำงานในนามของกองทุนไตรรัตนานุภาพ เพื่อการศึกษาการเผยแผ่และการพิทักษ์ความมั่นคงของพระพุทธศาสนา สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้ด้วยเวลาเพียงเท่านี้ ที่สุดนี้ขอความเจริญงอกงามไพบูลย์ในธรรมจงมีแด่ท่านผู้ฟังทั้งหลายโดยทั่วกันสวัสดี